ค่ะนักศึกษาปวส1นะคะก็ตามที่เราได้สัญญากันไว้เนาะวันนี้ก็จะลงในเรื่องของการบันทึกบัญชีนะคะของเงินสดย่อยนะคะ นะคะการบันทึกบัญชีเงินสดย่อยนะคะอย่างที่ครูเคยบอกว่าระบบที่นิยมใช้ก็คือการตั้งวงเงินกำหนดวงเงินไว้ที่แน่ชัดว่ากิจการของเราเนี่ยจะใช้วงเงินอยู่ที่กี่บาทนะคะหรือเขาเรียกว่า Imprest System เนี่ยนะคะอย่างที่ครูพูดไปครั้งที่แล้วว่าเอ๊ะจะยังไงดีนะตั้งวงเงินไว้ที่ 3,000 นะคะ 5,000 หรือ 10,000 บาทนะคะวิธีการบันทึกบัญชีก็ของนักบัญชีนะคะก็ง่ายๆเลยนะคะเมื่อมีการตั้งวงเงินเกิดขึ้นเมื่อมีการตีเช็คออกไปให้เขาเราก็ต้องกลับมาบันทึกบัญชีของเรานะคะที่เดบิตด้วยเงินสดย่อยนะคะเครดิตด้วยเงินฝากธนาคารนะคะเคสนี้ก็ขอเป็นที่วงเงินง่ายๆเข้าใจง่ายนะคะอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะนักบัญชีก็เดบิตเงินสดย่อยเครดิตเงินฝากธนาคารที่ 1,500 บาทง่ายๆนะคะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะคะ ต่อไปเนี่ยในเรื่องของการทำเนี่ยแหละนะคะทำทะเบียนสมุดทะเบียนคุมเงินสดย่อยนะคะไม่ใช่หน้าที่ของนักบัญชีนะคะ สมุดทะเบียนเงินสดย่อยเนี่ยเป็นหน้าที่ของผู้รักษาเงินสดย่อยนะคะก็แบบฟอร์มเนี่ยก็ยืดหยุ่นตามบริบทนะคะโดยมากก็จะมี สำคัญเลยก็คือว่าสามบรรทัดแรกเนาะบ่งบอกชื่อกิจการนะคะอันนี้ครูมีเป็นตารางเปล่า ให้นะคะกับแบบที่บันทึกแล้วนะคะก็จะเห็นชัดหรือเปล่านะคะถ้าไม่ชัดยังไงเดี๋ยวติดต่อมาส่งเป็นไฟล์ภาพให้ใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ สำคัญเลยก็คือบ่งบอกชื่อกิจการนะคะบ่งบอกหน้าที่2บ่งบอกว่าเป็นสมุดทะเบียนคุมเงินสดย่อยนะสำหรับรอบระยะเวลานะคะถ้าเรารายงานทุก15วันสมมติเดือนมกราก็1มกรานะคะจนถึง15มกราถ้าเรารายงานทั้งเดือนก็1มกราคมจนถึง31ธันวาแบบนี้เป็นต้นนะคะไหลลื่นไปตามบริบทและปีพศที่เรารับผิดชอบหรือเป็นเคสมาให้เป็นวันเดือนปีแบบไหนนะคะ สิ่งสำคัญเลยนะคะช่องที่ระบุในสมุดทะเบียนคุมนะคะ มีวันที่ที่แน่นอนชัดเจนนะคะวันเดือนปีมีช่องรายการนะคะว่าเป็นอะไรนะคะเลขที่ใบสำคัญต่างๆนะคะ ก็คือเลขที่ใบสำคัญตัวนี้ก็คือถ้าเราไปหน้างานเนี่ยมันจะมีเลขที่ใบสำคัญข้างบนที่เราสั่งพิมพ์มาแหละเราก็ลงรหัสเพื่อความรัดกุมเพื่อความง่ายต่อการรีเช็คตรวจสอบนะคะ มีช่องวงเงินมีช่องรวมนะคะหลังจากนั้นก็แยกย่อยออกมานะคะตามประเภทค่าใช้จ่ายนะคะนักศึกษาจะเห็นได้ว่าแบบฟอร์มตัวนี้จะมีค่ารับรองเนาะค่าพาหนะ ค่าไฟฟ้านะคะ อันนี้ก็คือแล้วจริงๆแล้วแต่บริบทของกิจการนะคะ ว่าเขามักจะเอาค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นบ่อยเนี่ยมาแยกเซลล์ไว้เฉพาะนะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายที่ไม่เกิดขึ้นบ่อยนานๆเกิดขึ้นทีจะไปอยู่ในช่องบัญชีอื่นๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ เคสนี้เขาคงพิจารณาแล้วว่าค่ารับรองมันเกิดขึ้นบ่อยนะ ค่าพาหนะเกิดขึ้นบ่อย ค่าไฟ เกิดขึ้นก็คงเกิดขึ้นบ่อยเนาะ เพราะว่ามาจ่ายทุกเดือนนะคะ ประมาณนั้นนะคะอันนี้ก็คืออิงจากชีทที่แล้วเลยตั้งวงเงินที่ 1,500 นะคะนักศึกษาต้นเดือนนะคะแล้วก็ลงวันที่ 2,500 อะไรก็ว่าไปเนาะมกราคมวันที่ 1 ตั้งวงเงินสดย่อยนะคะ ก็อยู่ที่วงเงิน 1,500 นะคะ ต่อมาคือเราอยู่หน้างานเนี่ย เราเป็นพนักงานรักษาเงินเนี่ย เราก็รู้แล้วเอ้ยวันที่ 5 มีการจ่ายค่ารับรองไปนะคะ ตามเอกสารหลักฐานใบสำคัญจ่ายแม็กเรียบร้อยมีการเซ็นนะคะ อนุมัติเรียบร้อยเราเซ็นจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วก็นำมาบันทึกในสมุดเงินสดย่อยตัวนี้ของเรานะคะ ค่ารับรองนะคะ นักศึกษาอาจ จะงงไหมนะคะ อาจจะยังไม่เขียนช่องรวมจ่ายนะคะ เขียนเคลื่อนไหวช่องด้านขวาก่อน ในช่องที่ค่ารับรอง 300 นะคะ แล้วก็ ไปรวมในวันนั้น 300 ต่อมาค่าพาหนะ อันนี้ก็คือเคสง่ายๆ คือวันหนึ่งเกิดแค่1รายการเนี่ยนะคะ มันก็รวมได้แค่1รายการนะคะ ต่อมาวันที่ 9 จ่ายค่าพาหนะ 200 ก็รวมไว้ 200 นะคะ 16 มีการจ่ายค่าไฟฟ้าเกิดขึ้น 600 แล้วก็มารวม 600 เนาะ 20 จ่ายค่าขนส่งเข้า ค่าขนส่งเข้าพิจารณาแล้วว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะคะ ก็ไปแทรกไว้ในช่องบัญชีอื่นๆนะคะ ออกยอดจำนวนเงินนะคะ รวมแล้วนะคะ เงิน รวมแล้วเงินหายไป 1,220 เงินหายไปคือมีการใช้นะคะ 1,220 นะคะ เอกสารหลักฐาน เก็บเรียบร้อยครบ มีการเซ็นเรียบร้อยถูกต้องนะคะ ก็จะนำไปเบิกแล้วนะคะ เพราะว่าสรุปแล้วเงินเหลือแค่ 280 เนี่ย เดี๋ยววันรุ่งขึ้นนะคะ มีคนมาเบิกใช้เงินอะไรก็จะไม่มี ก็ทำให้มันชะงักนะคะ อาจจะโดนตำหนินะคะ ก็ต้องเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องทำงานให้รัดกุมนะคะ แล้วก็รีบเบิกชดเชยนะคะ เราก็อาจจะนำทะเบียนตัวนี้ไปให้ทางฝ่ายที่จะสามารถเบิกชดเชยได้ตีเช็คให้เราได้ให้เขาตรวจสอบหลักฐานนะคะ ส่งหลักฐาน ส่งต่อพนักงานบัญชีให้เขาบันทึกบัญชีนะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ สไลด์นี้นะคะ เป็นหน้าที่ของพนักงานบัญชีและนะคะ เมื่อได้รับหลักฐานใบเสร็จในการจ่ายเงินต่างๆ แล้วก็มาบันทึกบัญชีนะคะ เมื่อ ตีเช็คเบิกเงินชดเชยไปให้เขาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ลงเป็นค่าใช้จ่ายได้เลยนะคะ ปรากฏว่าเป็นค่ารับรอง ค่าพาหนะ ค่าไฟ ค่าขนส่งตามนี้นะคะ เครดิตด้วยเงินฝากธนาคาร เพราะเราก็คงต้อง เพราะการเงินก็คงตีเช็คให้เขา เงินฝากธนาคารเราลดลงนะคะ ตามบริบทนะคะ เดบิตค่าใช้จ่ายเครดิตเงินฝากธนาคารออกไปนะคะ 1,220 บาทนะคะ ก็ เรียบร้อยนะคะ ง่ายๆแค่นี้เองนะคะ นักศึกษาต้องมีความเข้าใจว่าคนเขาแยกหน้าที่ ออกจากกันเนาะนะคะ คนรักษาเงินสดย่อยก็คนหนึ่งคนรักษาเงินสดย่อยมีหน้าที่ในการทำสมุดทะเบียนคุมแล้วก็ยื่นหลักฐานนะคะ ส่วนเราเป็นพนักงานบัญชีเนี่ยจะทำ step แรกชีตแรกก็คือ เมื่อมีการตั้งวงเงินนะคะ ก็เดบิต อะไรนะจำได้ไหมเดบิตเงินสดย่อยเครดิตเงินฝากธนาคารนะคะ เมื่อมีการจ่ายตามหลักฐานนะคะ ก็ตั้งเป็นค่าใช้จ่ายได้เดบิตค่าใช้จ่ายเครดิตเงินฝากธนาคารแล้วก็ลดลงไปนะคะ แบบนี้เลยง่ายๆนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าก็จะเป็นในเรื่องของ มีการเพิ่มวงเงินนะ1,500มันอาจจะน้อยไปนะ จะเพิ่มมาเป็น10,000จะบันทึกบัญชียังไงเนาะหรือมีการลดวงเงินจะบันทึกบัญชียังไง แล้วก็เมื่อตรวจสอบแล้วในเงินมัน diff เงินมันหายไปเนี่ยมันเกิดจากอะไรจะบันทึกบัญชียังไงได้บ้างนะคะ หรือมีค่าใช้จ่ายที่มันล้ำกันระหว่างปีนะคะ ที่เรายังไม่ได้บันทึกจะปรับปรุงบัญชียังไงนะคะ adjust รายการกลับยังไงนะคะ ก็ไปทีละนิดนะคะ จะได้ไม่เครียดมากนะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ